การที่เราจะมีเงินมากขึ้นนั้น เกิดจากการบริหารจัดการเรื่องเงิน ตั้งแต่ตอนที่เรายังมีเงินไม่มาก หากเรามีวินัยในการบริหารจัดการการเงินมากพอ เมื่อเวลาผ่านไปเงินของเราจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอกับสถานการณ์ที่เงินหมดไปโดยไม่รู้เลยว่าหมดไปกับอะไร นั่นเป็นเพราะรอยรั่วจากการใช้จ่าย ที่ไม่มีการบริหารจัดการที่ดีพอ เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งหาวิธีบริหารเงินที่ถูกต้อง เพื่อสร้างนิสัยทางการเงิน ที่จะพาชีวิตเรามั่งคั่งได้ในอนาคต วันนี้ผมมีเทคนิคการบริหารเงินแบบ 6 กระปุก ที่คิดค้นโดย T. Harv Eker นักพูดและนักคิดทางด้านการเงินการลงทุน เจ้าของหนังสือ Secret of the Millionaire Mind ถอดรหัสลับสมองเงินล้านมาแบ่งปันทุกคน สิ่งสำคัญของวิธีนี้คือการแบ่งรายได้ต่อเดือนที่ได้รับทั้งหมด ออกเป็น 6 ส่วน แล้วแต่ละส่วนจะมีเปอร์เซ็นต์ในการแบ่งรายได้แตกต่างกันดังนี้ ส่วนที่ 1 เงินใช้จ่ายจำเป็น คือเงินที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเช่น ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ โดยส่วนนี้คิดเป็น 55% ของรายได้ทั้งหมดในแต่ละเดือน ส่วนที่ 2 เงินสำหรับหลังเกษียณ คือเงินออมสำหรับสำรองไว้ใช้ในอนาคต หลังจากที่ต้องออกจากงาน หรือเมื่อแก่ชรา สามารถพึ่งพาตัวเองได้ไม่เดือดร้อนลูกหลาน โดยส่วนนี้คิดเป็น 10% ของรายได้ทั้งหมดในแต่ละเดือน ส่วนที่ 3 เงินก้อนใหญ่ให้อนาคต คิดเป็น 10% ของรายได้ทั้งหมด คือเงินออมระยะยาว เช่น เก็บเงินไว้แต่งงาน ซื้อบ้าน ซื้อรถ เพราะเมื่อถึงเวลาที่จะต้องใช้จ่าย จะได้มีกำลังในการจ่าย โดยไม่ต้องหยิบยืมใครให้เป็นหนี้ ส่วนที่ 4 เงินเพื่อการศึกษา เพราะการลงทุนเพื่อตัวเองเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด เงินส่วนนี้จะช่วยเพิ่มทักษะการพัฒนาความรู้ต่างๆ เพื่อต่อยอดในการหาเงินเพิ่มขึ้น โดยคิดเป็น 10% ของรายได้ทั้งหมด ส่วนที่ 5 เงินสำหรับรางวัลชีวิต คิดเป็น 10% ของรายได้ทั้งหมด เป็นเงินที่สนองความสุข การให้รางวัลกับตัวคุณเอง หลังจากที่ทุ่มเทกับการทำงานหนัก เช่นได้เงินมา 1,000 บาท แบ่งลงกระปุกใบนี้ 100 บาท ส่วนที่ 6 เงินทำบุญ เป็นเงินแห่งการแบ่งปันเพื่อผู้อื่น เช่นการบริจาค การทำบุญ หรือแบ่งปันสิ่งดีๆให้เพื่อนๆ หรือครอบครัว คิดเป็น 5% ของรายได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามแม้ว่าวิธีการนี้จะกำหนดสัดส่วนของเงินแต่ละก้อนไว้ชัดเจน แต่เราสามารถปรับเพิ่มหรือลดบางอย่าง เพื่อให้เหมาะกับวิถีชีวิตของเราให้มากที่สุด แต่อย่างน้อยขอให้เริ่มจากการออมและลงทุนเพื่ออนาคต เก็บเงินในส่วนนี้ให้เต็มที่เท่าที่ทำได้ เหลือเท่าไหร่ค่อยขยับไปรายจ่ายอื่นๆ เพราะยิ่งเราเก็บได้มาก ยิ่งมีโอกาสที่จะมั่งคั่งเพิ่มขึ้น หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ